ครอบครัวหนูมีกันอยู่มากมาย รวมกันได้ไว้เป็นครอบครัวเดียว อยู่ด้วยกันเพราะรักใครกลมเกลียวใกล้ชิดกัน ทุกทุกวันเรานั้นมีความสุข หนูรักคุณพ่อกับคุณแม่เท่ากัน รักทุกวันตั้งแต่เช้าจนเข้านอน รักคุณปู่คุณย่าท่านเฝ้าคอยสั่งสอน หวังโตขึ้นอยากให้เป็นคนดี หนูรักคุณตากับคุณยายเช่นกัน ชอบเล่านิทานให้ฟังสนุกดี ทั้งคุณลุงคุณป้าน้าอาก็ใจดี พี่น้องล้วนมีน้ำใจ ครอบครัวหนูมีกันอยู่มากมาย รวมกันได้ไว้เป็นครอบครัวเดียว อยู่ด้วยกันเพราะรักใครกลมเกลียวใกล้ชิดกัน ทุกทุกวันเรานั้นมีความสุข
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณหนิงและครูปู สัปดาห์นี้คุณครูปูกับคุณหนิงจะมาสอนกิจกรรมการเรียนรู้เรื่องครอบครัวมีสุขค่ะ
ค่ะครอบครัวหมายถึงบุคคลที่อาศัยอยู่ร่วมกันนะคะโดยมีความสัมพันธ์กันทางสายเลือดนะคะสมาชิกในครอบครัวก็จะประกอบไปด้วยคุณพ่อคุณแม่รักกันก็เกิดเป็นลูกนั่นเองนะคะ ส่วนบางครอบครัวก็จะมีสมาชิกมากกว่านี้นะคะอาจจะมีคุณปู่คุณย่าซึ่งเป็นคุณพ่อคุณแม่ของคุณพ่อเราเองค่ะ
ค่ะสำหรับบางครอบครัวนะคะ ก็จะมีคุณตากับคุณยายค่ะ ซึ่งคุณตากับคุณยาย เป็นพ่อกับแม่ของคุณแม่ของเราเองนะคะ
ค่ะบางครอบครัวก็เป็นครอบครัวใหญ่นะคะ
ก็จะมี
อาจจะมีคุณลุงคุณป้านะคะคุณลุงกับคุณป้าก็คือพี่สาวพี่ชายของคุณพ่อคุณแม่เรานะคะส่วนบางครอบครัวก็จะมีคุณน้ากับคุณอาคุณน้าคุณอาก็คืออ่า น้องสาวน้องชายของคุณพ่อนะคะเรียกว่าคุณอาส่วนน้องสาวน้องชายของคุณแม่นะคะเรียกว่าคุณน้าค่ะ
สำหรับบางครอบครัวนะคะ คุณพ่อกับคุณแม่รักกัน ก็จะเกิดเป็นตัวนักเรียนนะคะ แล้วก็นักเรียนอาจจะมีพี่ชาย พี่สาว แล้วก็น้องชายกับน้องสาวค่ะ
ค่ะเป็นครอบครัวที่ใหญ่เลยนะคะ สำหรับวันนี้เด็กๆอย่าลืมส่งคลิปมาแนะนำสมาชิกในครอบครัวของตัวเองนะคะ
นักเรียนอยู่บ้านอย่าลืมล้างมือบ่อยๆ ออกนอกบ้านอย่าลืมสวมแมสด้วยนะคะ
ค่ะ อย่าลืมส่งคลิปการเต้นนะคะ ประกอบเพลงครอบครัวสุขสันต์ค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูปูกับคุณครูหนิง
คุณหนิง
ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ตัวลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ